ໄດ້ຍ້ອນວ່າກູຢູ່ຫັ້ນນະ ຄຳຊັ້ນລະ โอ้ บ่มีไผซอยลาว ตำรวจก็ยืนเบิ่งนี่นี่ โอ้ มันใส่เสื้อสีฟ้าดอกบักอันนั้นนะ
หน่อย เดี๋ยวมันแข่งนะ เฮ้ย เฮ้ย
อ้าว บักนี่กวนตีนอีหลีวะ
ไปลัดหน้ามัน